ใช่แล้วบูม <laughs> ตอนนี้ก็ไปกันเถอะมีหลายอย่างต้องขโมย อ๋อ ไงนอร่า ไงจอนนี่ฉันว่านายควรรู้ว่าไดโนเสาร์หนีออกจากคุกไปแล้ว และฉันคิดว่าวิกกี้ช่วยมันออกไป เอาล่ะ เดี๋ยวฉันส่งไทเกียไปสืบเรื่องนี้เอง
ไงจอนนี่เมืองอนิมามีปัญหาอะไรเหรอ
ไงไทเกียไดโนเสาร์หนีออกจากคุกไปแล้ว นายไปสืบหน่อยได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
แน่นอนฉันจัดการเอง
ยูฮู
เย้เรามีไอศครีมแล้ว
เดี๋ยวก่อนวิกกี้
นายมาทำอะไรที่นี่
มันก็ชัดเจนไม่ใช่เหรอฉันมาที่นี่เพื่อหยุดไดโนเสาร์ที่เธอช่วยแหกคุกมาไงและฉันจะจับเธอเข้าไปด้วยข้อหาขโมยไอศครีม
<laughs> แล้วนายจะทำยังไงเหรอ ถ้าเรามีสองรุมหนึ่งน่ะ ทีเร็กซ์ทรัคจับเขาเลย
ได้ ได้
โจมตีแบบเซอร์ไพรส์ ว้าวฉันคาดไม่ถึงเลยอ่ะ อาฮ่า นี่ต้องสนุกแน่ อาฮ่าฮ่า เออ เสร็จไปหนึ่ง
เราสนุกด้วยกันมากเลยที่รัก แต่ว่าตอนนี้คงจะต้องลาก่อนแล้วล่ะ
ลาก่อน
โทษทีนะทีเร็กทรัคฉันจะกลับมาหานายอีกที อาฮ่า
หา เย้
ยอมแพ้ซะวิกกี้เธอหนีความถูกต้องไม่ได้หรอก
เอาเป็นว่านายจับไดโนเสาร์ไปแล้วปล่อยฉันไปคราวนี้ดีไหมฮะ
ไม่มีทาง
โอเคก็ได้นายขอเองนะ
ไม่เอาหน้าไม่ใช่ตอนนี้
เจอกันใหม่นะเจ้าลูกแมวน้อยและตอนนี้ก็ต้องไปกินไอศครีมแสนอร่อยแล้ว
ถ้าฉันไม่ทำอะไรตอนนี้เธอจะหนีไปได้อะ
หอ
เหรอ
ไงไทเกียทุกอย่างโอเคไหม
จอห์นนี่ช่วยฉันหน่อยสิ วิกกี้ขโมยไอศครีมของเคที่ไปหมดเลยแต่ฉันติดอยู่ในโคลนเลยตามไปจับเธอไม่ได้อะ
จัดให้เลยเพิ่มพลังหน่อยมา
อ่าฮะ
พริบตาเดียวเท่านั้น
Perfect
เฮ้ยเขาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ยก็ฉันไม่ปล่อยให้เขาจับฉันได้หรอกนะ เอ้ยเอ้ย
เออ
โอ้ไม่ถอยไป
โอ้
โอ้ย โอ้ย
เธอถูกจับแล้ววิกกี้
เออ
นี่นายหลบไม่เป็นเลยหรือไงฮะ
เออ
ไร้ประโยชน์จริงๆเลย
ขโมยมันผิดนะวิกกี้ มาดูกันว่าเธอสำนึกผิดหรือยัง
ว้า
เออ
ออกมาสิเคลนพิเรนอะไรเนี่ย โน้ตแปลกๆในห้องฉันมันเขียนว่ามันจะตลกมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ นี่มันไม่ตลกเลย ใครเป็นคนทำเนี่ย
เล่นเองโดนเองเจ้าจระเข้โง่ จอนนี่เองจ้า มีอะไรให้ช่วยไหม ช่วยด้วยแทร็กโคไดกำลังป่วนไปทั่ว town hall เลย ต้องหาใครไปหยุดเขานะ แทร็กโคไดเนี่ยนะ เธอแน่ใจเหรอ แน่นอน นายไม่เชื่อเหรอ เขาชอบเล่นพิเรนก็จริง แต่นี่มันเกินไปนะ ไม่ต้องห่วง ฉันจะส่งคนไป
สวัสดีหัวหน้า มีภารกิจให้ฉันไหม
มีไทเกีย นายต้องไปหยุดแทร็กโคไดเขากำลังป่วนไปทั่วเมืองเลย
ไม่ต้องห่วงจอนนี่ ฉันจัดการเอง
ไทเกียร์มาแล้ว เรามาแก้ปัญหาด้วยกันนะ อ่า
อย่าขยับแทร็กโคไดนายต้องไปกับฉัน
ฮะ เอ้ยไม่เอาน่าไทเกียร์นายก็รู้ว่าไม่ใช่ฉันน่ะ
ฉันขอโทษนะแทร็กโคไดแต่นายเป็นผู้ต้องสงสัยรายแรก
อะไร
หัวหน้า มีอะไรอีกอะ
ไทเกีย มีคนขโมยไอศครีมของเคที่ นายต้องไปที่นั่นด่วน
อะไรนะ นี่ด้วยเหรอ
มันเป็นกับดัก คนที่ขโมยไปต้องใส่ร้ายฉันแน่เลยอ่ะ
ฉันต้องไปสืบแล้ว
ให้ฉันไปกับนายนะไทเกียร์
ไม่ได้หรอกแทร็กโค ฉันต้องไปแล้ว โอ้
ฉันต้องออกไปจากที่นี่ ไม่งั้นเขาเจอปัญหาแน่ โอ้ ใช่ เอาแบบนี้ละกัน
หอ เฮ้ย
โอ้มือนี้ยังหนักเลยอ่ะ โอเคลุยกันเลย
<laughs> นายตกหลุมกับดักฉันเต็มๆเลยเจ้าแมวเหมียว ฉันปล่อยขยะไปทั่วเมืองเองแหละเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจน่ะ
ฉันว่าแล้ว
แหมแหมแหมอาชญากรครอกโกนี่เอง นายจะเสียใจที่ไม่ได้อยู่ในคุก
เอ้ยใจเย็นสิ ให้ตายเหอะเร็วชะมัด แต่ว่าฉันเร็วกว่า
แทร็กโก้นายทำอะไรนะ่ะ ฉันนึกว่าไทเกียร์ไปหยุดนายไว้แล้ว
มันเป็นกับดักจอนนี่ วิกกี้ใส่ร้ายฉัน และตอนนี้เธอจัดการไทเกียร์แล้วนายต้องเพิ่มพลังให้ฉัน
จัดไปเพื่อนถึงเวลาเพิ่มพลังแล้ว
เจ๋ง มาขยับร่างกายกันหน่อยที่รัก <laughs> เอาละสาวน้อย มาจบเรื่องนี้กัน
นายจับฉันไม่ได้ดอกแอนิมาโง่เง่า อะไรเนี่ย นายทำได้ยังไง
เธอไม่มีเทอร์โบสเทนี่ไงล่ะสาวน้อย เฮ้ยคราวนี้ตั้งตารอ grand finale ได้เลย
โห ว้าว เน่พาฉันลงไปนะ
<laughs> ก็ได้ดิฉันจะเอาเธอลงมา
โอ้
ขอบคุณที่ช่วยฉันนะแทร็กโค ฉันขอโทษที่สงสัยนาย
ไม่เป็นไรไทเกียร์เราได้ผู้ร้ายแล้วนี่ใช่ไหม
กล้าดียังไง ไอ้พวกอนิมาขี้แพ้
เธอสมควรแล้วล่ะวิกกี้
แล้วก็อย่าลืมไปทำความสะอาดเมืองด้วยล่ะวิกกี้
ฉันจะแก้แค้นคอยดูเธอ
<laughs>
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย
ไฟลามแรงขึ้นเรื่อยๆแล้ว เย้มีสัญญาณแล้วฉันจะโทรหาคนช่วย
จอนนี่เองจ้ามีอะไรให้ช่วยไหม
จอนนี่นี่บ๊อบนะเคที่กับฉันติดอยู่ในกองไฟให้ทีมอนิมามาช่วยเราที
รับทราบกำลังจะไปช่วยแล้ว
ไงจอนนี่
ไงจอนนี่แบทฟลายวิลเลฟเฟนไฟไหม้กลางเมืองเลย พวกเธอต้องไปจัดการดับไฟที่นั่น
เราจัดการเอง
จัดให้เลยจอนนี่
ว้าว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ศาลากลางไฟไหม้ได้ยังไงเนี่ย
แผนเป็นงี้นะวิลไปช่วยเพื่อนเราก่อน แล้วค่อยดับไฟทีหลัง
ฉันช่วยเคที่ได้นะแต่บ๊อบอยู่สูงเกินไปอ่ะเธอช่วยเขาได้ไหม
ไม่มีปัญหาพี่เบิ้ม
วิลเลฟเฟนช่วยฉันด้วยไฟมันลามมาใกล้แล้ว
ไม่ต้องห่วงเคที่ฉันจะพาเธอลงมา
อ้า
เรียบร้อยหายห่วง เร็วเข้ารีบลงมาก่อนที่ไฟจะลามขึ้นมาอีก
ฮะ
จะเป็นอะไรไหมเคที่
ฉันไม่เป็นอะไรขอบใจนะวิลเลฟเฟน
อยากรู้จังว่าแบทฟลายเป็นยังไงบ้างอะ
ว้า
มาเร็วบ๊อบนายต้องโดดแล้ว
เฮ้ย ไม่มีทางมันสูงเกินไปหอว้า
มันไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมล่ะ
แบทฟลายบ๊อบดีใจที่พวกเธอปลอดภัย
ทุกคนปลอดภัยแล้ว
ใช่ไปดับไฟกันเถอะ
โอ้ไม่ เอ็ดยังติดอยู่ข้างใน
ไม่
โอ้มีซากเยอะเกินไปไฟลามไม่หยุดแบบนี้เราทำไม่ได้แน่
ฉันจัดการเอง
วิลเลฟเฟนภารกิจเป็นไงบ้าง
เรามีเรื่องด่วนแล้วจอนนี่ เอ็ดก็ติดอยู่ในศาลากลางเหมือนกันเราเข้าออกมาไม่ได้ฉันต้องการตัวช่วยแล้วล่ะ
จัดไปเปิดโหมดเพิ่มพลัง
ใช่ต้องแบบนี้สิ แบทฟลายหาอะไรมาช่วยฉันดับไฟหน่อย
รับทราบ
ฉันทำได้ เอ๊ะ
เย้
เร็วเอ็ดออกมา
โห
เย้
ฉันจัดการเอง แบทฟลายทันพอดี เราทำได้
ใช่ แต่ฉันยังสงสัยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงอะ
เพื่อนดูนี่สิ
เดี๋ยว รีโมทควบคุม หุ่นยนต์ ปืน
วิกกี้จอมวายร้าย
วิกกี้จอมวายร้าย
คราวนี้พวกนายอาจจะทำแผนฉันพังนะอนิมาโง่เง่าแต่ฉันยังมีอีกหลายแผนยะ <laughs> เอาเลยเจ้าสัตว์สุดทรงพลังของฉันเมืองอนิมาจะเป็นของเราแล้ว <laughs> ฮะ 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 ฮะฮะ
เออ อ้า
ฮะ ฮะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมาขวางฉันกับไอศครีมได้แล้ว ไม่มีทางยายปีศาจจอมตะกละ อ้า อ้า
ไงเคที่มีอะไรให้ช่วยไหม
จอนนี่ช่วยด้วย วิกกี้กลับมาแล้ว แล้วก็มีทีเร็กอีก2ตัวมาด้วย
ไม่ต้องห่วงความช่วยเหลือกำลังไป
ไงจอนนี่
ไงเพื่อน พวกนายต้องไปที่ร้านของเคที่และหยุดวิกกี้กับไดโนเสาร์ชั่วร้ายของเธอ
เดี๋ยวไดโนเสาร์เหรอ เราจัดการเองจอนนี่ โอ้ไม่ ดูนั่นสิ
อ๋อ อ่า
ฮะ
ศัตรูฉันโจมตี
จัดการพวกเขาเลยลูกรัก
โอ้ไม่วิ่ง
เออ
พวกแกมันขี้ขลาด <laughs>
โอเคบิล แบบนี้แย่แน่
แย่สุดๆเลย
พวกเขาแข็งแกร่งเกินอ่ะจะชนะยังไงอ่ะ
บางทีไม่ต้องจัดการพวกเขาก็ได้
นายจะบ้าหรือเปล่าบิล หมายความว่าไงอ่ะ
เราก็ให้พวกมันสู้กันเองไง
อะ
ยายเด็กนั่นต้องซ่อนไอศครีมทั้งหมดไว้แน่ต้องหาต่อไป
ฉันตามหา
อาฮ่า
ทำอะไรของนายน่ะแอนิมาโง่เง่า
ฉันเหรอเปล่านี่เอ๊ะ
นี่แกจะไปไหนน่ะ ว้าฉันจะตกแล้วจะตก โอ้ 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 ว้า
โอ้ไม่มันจะทำร้ายวิกกี้แล้ว
เราต้องให้คนช่วย
ไงไทเกีย
จอนนี่เร็วเข้า ฉันต้องหยุดเจ้าทีเร็กซ์บ้านั่นน่ะ
ได้เลยเปิดโหมดเพิ่มพลัง
ตอนนี้ฉันพร้อมแล้ว อาฮ่า เฮ้ยเกือบไปแล้วนะวิกกี้
ฉันควบคุมมันได้นะ
เจ๋งเลยไทเกียร์แต่ตอนนี้เอาไงต่อ
แหมไดโนของฉันเกือบไม่มีจุดอ่อนแล้วล่ะแต่ว่ามันก็มีข้อผิดพลาดนะ
เดี๋ยวอะไรนะ
เหรอ หางมันนายต้องจับหางมัน
เฮ้ยนายตามฉันมาสิเจ้าไดโนน้อย
ถึงเวลาหยุดเรื่องวุ่นวายนี่แล้ว
ตอนนี้มันหันมาไม่ได้แล้วแต่อย่าปล่อยมันนะ
เย้ฮ่าฮ่าเราทำได้
ฮะ
เธอจะไปไหนวิกกี้
ไม่ทำความสะอาดเมืองแล้วนะ
<laughs>